ลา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 จะ เฮ้ย เฮ้ย50ทูหายงามเศร้าเฮ้ยงามเข้าเฮ้ย งามทูจ๋า50ทู เดี๋ยวตัวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนดูครับ เบอร์พอดีครับแอบซื้อ50ทูมาก็เลย เผลอทำ50ทูหายไปไหนอะ50ทู50ทู50เจอแล้ว50ทู นี่ไง50ทู เอ๊ะ ก็ถามว่าเห็นที่เห็นนะมีแค่30ทูใช่ไหมครับไม่แปลกครับ มัน50ทูครับนี่50นี่อะไรครับทูมันนี่ดู เนี่ย ปึ๊บ นี่ฮะ ทูมันนี่นะฮะ ทูมันนี่ นี่50นะฮะ <laughs> 50ทูเจอแล้ว ผมก็เจอ50ทูจนได้นะฮะผม ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย